สอนลูกคูณหารทศนิยมในรถ ทำอย่างไรมาดูกัน ดูข้อแรกสิ40คูณด้วย 0.25 ทำยังไง เราจะเปลี่ยนให้เป็น
เศษส่วน
เศษส่วนนะ 0.25 เป็นเศษส่วนทำไงฮะ เป็น 25 ส่วนอะไรครับ 25 ส่วนอะไรร้อยหรือ 1 ส่วนอะไร
1/4
1 ส่วน 4ก็คือ 40 คูณอะไรครับ
40
คูณด้วย
คูณ1/4
โอเคเอา 4 ตัด
4
เหลือ
10
10 คูณ 1 ได้
คูณ1ได้10
10 ไป ต่อมา80 คูณกับ 0.75 0.75 จำให้เป็นเศษส่วนได้ไหม
ได้
หรือ 75 ส่วนอะไร
75 ส่วน 100
ส่วนร้อยทำเป็นเศษส่วนตัดทอนอย่างต่ำกลายเป็น 5 หารเป็นเท่าไหร่
3/4
3 ส่วน 4 จัดไป เอา 80 คูณด้วย
80คูณด้วย3/4
เอาอะไรตัด เอา 4 ตัดไป
เอา 4
กลายเป็นเท่าไหร่80 หาร 4 ได้
20
20 แล้วก็คูณกับอีกเท่าไหร่ 3 กลายเป็น
60
โอเคนะครับ ได้ 60 นะ ตัวต่อมา หารด้วย 0.5 0.5 ทำเป็นเศษส่วนได้ไหม 0.5 คือ 5 ส่วนอะไรครับ
5 ส่วน 10
5 ส่วน 10 หรือ
หรือ
5 1 เป็น 5
1
5 อะไรที่ 10
1
5 2 เป็น 10 ได้ 1 กับ 2 ใช่ไหมฮะ โอเค เอา 90 ตั้ง หารด้วยเท่าไหร่ 1 ส่วน 2ก็เป็นหารเป็นคูณ ทำไง 90 เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนได้ 90 คูณอะไร 2 ส่วน 1เอา 2 คูณ 90 ได้
2ก็18
ก็เลยเป็น 180 โอเค ข้อต่อไปสุดท้าย 3,000 หารด้วย 0.3 0.3 ทำเป็นเศษส่วนได้
3 ส่วน 10
3 ส่วน 10มันหารกับ 3,000 อยู่ใช่ไหม เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนกลายเป็นเท่าไหร่ 3,000 ตั้ง คูณกับใครครับ กับเศษส่วนกลายเป็น จาก30จาก3ส่วน10กลายเป็น
10ส่วน3
เอา3ตัดแล้ว3ตัด 3,000 ได้
3ตัด3,000ได้ 1,000
โอเคแล้วก็คูณกับใคร คูณอีก 10กลายเป็น
คูณ10 10,000
โอเคนะครับนี่คือแท็กติก จำไว้ใช้นะครับ